หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะ Near My Nai ค่ะ
ทีคิว Official ค่ะ อีแฟง
Lucky Time ค่ะ ตอนนี้พวกเรา
ช่องมินชี่ในอนาคต
เพลงอะไรไม่รู้ยังไม่รู้ชื่อเพลงเลยอ่ะ
อืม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 
เพลงอะไรไม่รู้เพลงอะไรก่อน
เพลง
อืม
อืมนะคะ
แต่ในที่มันเขียนเป็นเพลง Double M
ก็ภาษาเกาหลีมันอืม
Triple Triple M
อืม Triple M
ใช่ปะ
อีก30ไม่เออไม่ใช่ double triple ดิ
อีก30
5 4
3โดนบังกันหมดแล้ว
1
มาแล้ว
เจอมองกล้อง
ใครก่อนใครขึ้นมาก่อนนะ เฮ้ย
โฆษณาขึ้นมาก่อน
โดนโอ้
โอ้ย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 ใจเย็นดิ
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
เปิดเสียงให้เปิดเสียงให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จีฮุนอ่ะ
ว้าว damage แรงมากแต่กูแก
ก็ผมอ่ะ
เฮ้ยมึงจะเท่มากนะ กูชอบกูชอบ
อุ้ยมันซอกโอ้ตาย
ไปแล้ว
โอ้ยผมมาผมยันซอกอ่ะ
อยากได้เป็น
ยันซอก
คนลุกแล้วว่ามึง
แต่ละคน
โอ้ยดำ
แต่เรื่อง
ว่าง
อุ้ย
ฉันชอบจองวัว
จอง
โอ้ยติดกันอยู่
โอ้ย
โอ้
จองวานจองวาน
โอ้ยอาซาฮิแม่งเอ้ย
โอ้ยจองวาน
โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ทีนี่ใจกูอะ
เดี๋ยวกูชอบท่อนเนี้ยกูชอบท่อนเนี้ย
แค่หลัง
ชอบท่ายิง
อืม
โอ้โห
อุ้ยข่าวใช่ไหม
แบบดีว่ะ
แรปนานมาก
เออได้วน
โอ้โห
นี่เหมือนอะไร
อาซาฮิเอ้ย
มาชิโฮอยู่ไหน
อาซาฮิแม่ง
อุ้ย
นี่ไงมาแล้ว
อุ้ยถ้าโยกเอวอ่ะ ไม่ก็
โอ้ยเมื่อกี้
เมื่อกี้
ว้าแลบลิ้นอ่ะ
อย่ากัดปากได้ไหมอย่ากัดปากสิ อุ้ย
โอ้ยเห็นซอกอ่ะ
ได้หมดเมื่อกี้
อย่าให้สามคนเมื่อกี้อยู่ด้วยกัน
เออ
เสียง ใจน้องไม่ไหวแล้ว
แต่ละคนคือแบบ
อึ้งเทียใจกูอะ
ใจแรปอ่ะ
โอ้โห
กูบอกเลยอาซาฮิอาซาฮิมาอาซาฮิเออ
อะไรอย่างงี้หรอ
อาซาฮิมามาก
จง
โอ้ห้าหืม แต่ห้าเนาะ
ให้คนเยอะยาก
มีควันด้านหลังด้วย
ตู้มาแล้ว
อุ้ย มุมต่ำ
โอ้เวพีอะใจ
ท่านหน้ายอง
ยาววางมาเยอะ อุ้ยตึกใหม่ปะไทยที่ตึกใหม่ปะ
ไม่รู้ไม่น่าใช่
มึงใช่ตึกใหม่
ใช่หรอ
ใช่มันมีฉากบันได
ใช่มันมีฉากตรงบันได
ฉากตรงบันไดคือตึกใหม่
ดีมาก
แรปดีมาก
แล้วทั้งเพลงเลยค่ะ
แรปทั้งเพลงเลยค่ะ
ฟังไม่ไหว
หล่อทุกคนเลยค่ะ
หล่อ
เยดำกับจองกูก็เสียง
เยเราเยเรา
มาแล้ว
ค่ะ